ทุกคนยกมือขึ้นครับพร้อมกัน ทำตามพี่นะครับยื่นมือไปข้างหน้า คว่ำมือออกข้างๆยกข้างซ้ายทับขวาครับ เอานิ้วโป้งล็อกไว้ ข้างล่างข้างล่างล็อกไว้ พี่นับ1 2 3จับค่อยๆบิดขึ้นปุ๊บ ใครทำได้บ้างครับ ไม่ได้งั้นตบมือ เรามาเริ่มกัน โอ้ ยังไม่ได้โยนครับอยู่นี่ ไม่ใช่เลยครับ พี่เพิ่มลูกให้ช้าแล้ว1 2มีกี่ลูกครับ ไม่ใช่ลูกนี้อยู่นี่ ครับ1 2ทั้งหมดมีกี่ลูกครับ ไม่ใช่แล้วครับมี3แล้ว เดี๋ยวเราเอา1ลูกเป่า ลูกนี้ก็จะหายไป1 2 3ตรงนี้มีลูกเห็นไหม เนี่ยหยิบอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมาเป็น4เลย นี่ นับ1 2 3ปุ๊บ อ้าวมาลูกหนึ่งปุ๊บอุ้ยโดด ย้อนนะ
องได้แล้วใช่ป่ะ ให้กล้องถ่ายก็ได้
อ๋ออันนี้เขาเรียกเงินร้อน นี่เงินพี่ไหมครับ หน้าตาเงินพี่เหมือนกระดาษมากเลย เป็นกระดาษแมกกาซีน1 2 3กลายเป็นดอลลาร์เลยครับ ใครอยากได้ครับรับไปเลยเฮ้ยชอบเอาไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่